You like what you see?
Peter, why would someone not want you to be alive anymore?
What are you talking about?
มาถึงตอนนี้คงจะไม่มีใครปฏิเสธกันแล้วแหละครับว่าเจสสิก้า แชสเทนเป็นนักแสดงหญิงยอดฝีมืออีกคนของวงการที่สามารถเปลี่ยนบุคลิกในหนังแต่ละเรื่องที่เธอแสดงเอาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อสมกับที่หลายๆคนเรียกเธอว่าจิ้งจอกสาวพันหน้ากว่าสิบปีที่เธอเข้ามาโลดแล่นในวงการภาพยนตร์เจสสิก้า แชสเทนผ่านมาหมดแล้วทั้งหนังดราม่าหนังสยองขวัญหนังวิทยาศาสตร์และหนังแอคชั่นเจสสิก้า แชสเทนจึงไม่เพียงแค่ได้รับการยอมรับในเรื่องของฝีมือการแสดงเท่านั้นแต่ยังได้รับคำชมว่าเป็นนักแสดงที่ฉลาดในการเลือกรับบทบาทที่หลากหลายทั้งหนังขายฝีมือการแสดงและหนังตลาดเอาใจผู้ชมในวงกว้าง แต่กว่าที่เจสสิก้า แชสเทนจะก้าวมาถึงจุดนี้รู้ไหมครับว่าเธอต้องใช้ความพยายามอย่างหนักอยู่เหมือนกันเพื่อให้เธอได้มีโอกาสคว้าบทบาทดีๆมาครอบครองแถมยังต้องต่อสู้กับคำครหาว่าหน้าตาของเธอยังสวยไม่พอ เจสสิก้า แชสเทนผ่านจุดที่ยากลำบากเหล่านั้นมาได้ยังไง วันนี้เรามาทำความรู้จักนักแสดงสาวคนนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิมกันดีกว่าครับ เจสสิก้า แชสเทนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เธอเกิดและเติบโตที่เมืองซาคราเมนโต รัฐแคลิฟอร์เนีย ในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์นัก เจอริ แม่ของเจสสิก้าตั้งท้องเธอตั้งแต่อายุเพียง สิบหก ปี และเลี้ยงดูเธอในฐานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก่อนที่จะแต่งงานกับไมเคิลแฮสเท ซึ่งกลายมาเป็นพ่อเลี้ยงที่เจสสิก้าบอกว่าเธอรักมากกว่าพ่อแท้ๆของเธอซะด้วยซ้ำ นอกจากนี้เจสสิก้ายังสนิทสนมกับมาริลีน ยายของเธอเป็นพิเศษ เจสสิก้ามักพูดถึงยายของเธอบ่อยๆว่ายายเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเธอเสมอ ยายมักจะพาเจสสิก้าไปดูละครเวทีเป็นประจำ ทำให้เจสสิก้ามีความสนใจในศิลปะการแสดง และเมื่อเจสสิก้าอายุได้ราวๆเจ็ดขวบ เธอก็ตั้งปณิธานว่าเมื่อเธอโตขึ้น เธอจะมีอาชีพเป็นนักแสดง และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเลือกเรียนด้านศิลปะการแสดงที่ American Academy of Dramatic Art และโรงเรียนการแสดงจูเลียอาร์ต หลังจบการศึกษา เจสสิก้าประเดิมผลงานการแสดงครั้งแรกด้วยการรับบทเป็นจูเลียตในละครเวทีเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียต จากนั้นก็เริ่มไปออดิชั่นงานแสดงทีวีและภาพยนตร์ใน แอล เอ แต่ด้วยผิวขาวซีด ผมสีแดงเพลิง และโครงหน้าที่ดูไม่ได้อ่อนหวานตามขนบของนางเอกพิมพ์นิยม ก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เธอพลาดบทบาทการแสดงดีๆไปหลายต่อหลายครั้ง แม้ว่าความสามารถทางการแสดงของเธอจะโดดเด่นไม่แพ้ใครก็ตาม งานแสดงในช่วงแรกๆของเจสสิก้าจึงไม่ใช่บทบาทที่น่าจดจำมากนัก เรื่องที่พอจะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้าง ก็คือการไปร่วมเป็นนักแสดงสมทบในซีรีส์ดังอย่าง อี อาร์ และ Law and Order Trial by Jury จนกระทั่งปี สองพันห้า โอกาสที่เจสสิก้าจะได้ก้าวหน้าในอาชีพนักแสดงก็มาถึง เมื่ออัลปาชิโนเลือกเธอมารับบทบาทสำคัญในภาพยนตร์เรื่องซาโลเม่ร่วมกับอัลปาชิโนซึ่งเป็นทั้งนักแสดงนำและผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เจสสิก้าคาดหวัง เพราะแม้จะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องซาโลเม่เสร็จสิ้นไปแล้ว แต่สตูดิโอกลับดองภาพยนตร์เรื่องนี้เอาไว้ ไม่นำมาฉายในโรงภาพยนตร์อีกหลายปี ความหวังที่จะได้ต่อยอดชื่อเสียงจากการประกบอัลปาชิโนจึงพังทลายไป แต่ถึงอย่างนั้นเจสสิก้าก็ให้สัมภาษณ์อยู่เสมอ ว่าการได้ร่วมงานกับอัลปาชิโนนับว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่า เพราะเธอได้เรียนรู้เทคนิคการแสดงดีๆ ที่ทำให้เธอได้พัฒนาความสามารถทางการแสดงไปอีกขั้น อย่างไรก็ตาม เส้นทางในฮอลลีวูดของเจสสิก้าก็ยังไม่ง่ายสำหรับเธออยู่ดี โดยเธอเคยบอกว่าถ้าเธอได้รับเลือกให้แสดงหนังเรื่องไหน นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอต้องต่อสู้ดิ้นรนจนสุดชีวิต เพื่อให้ได้บทบาทนั้นมาครอบครอง
Too strange.
และในที่สุดปี สองพันแปด เจสสิก้า แชสเทนก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก ออกสู่สายตาสาธารณชนอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องโจลีน ซึ่งเธอรับบทเป็นโจลีน เด็กสาววัย สิบห้า ปีที่หนีออกจากบ้าน และใช้เวลา สิบ ปีหลังจากนั้นเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิต ที่มีทั้งเรื่องราวความรัก และความเจ็บปวด แม้หนังเรื่องนี้จะได้รับคำวิจารณ์ค่อนข้างแย่ แต่เจสสิก้า แชสเทนก็ได้รับคำชมไปพอสมควร และทำให้ฮอลลีวูดเริ่มมองเห็นแววความสามารถทางการแสดงที่โดดเด่นของเธอ
Strangest people I've ever met.
ปีต่อมาผู้กำกับจอห์นแมดเดนก็เลือกเจสสิก้า แชสเทนให้มารับบทนำในภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญชั้นเยี่ยม เรื่อง The Debt ในบทราเชลซิงเกอร์ สายลับสาวแห่งหน่วยสืบราชการลับอิสราเอล ที่ได้รับมอบหมายให้ตามสืบและจับตัวดรดีเทอร์โวกสมาชิกพรรคนาซี ที่หนีไปซ่อนตัวอยู่ในเบอร์ลินตะวันออก หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง และเพื่อให้สวมบทเป็นสายลับชาวอิสราเอลได้อย่างสมจริง เจสสิก้า แชสเทนถึงกับไปเรียนคาฟมากาส ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ของอิสราเอลนานถึง สี่ เดือน หัดพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอิสราเอล และปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ ให้สอดคล้องกับเฮเลนมิเรน ซึ่งรับบทเป็นตัวละครเดียวกันกับเธอในช่วงวัยชรา และความทุ่มเทให้กับการแสดงในภาพยนตร์เรื่อง The Debt ก็ไม่เสียเปล่า เพราะผลงานชิ้นนี้ได้ทำให้เจสสิก้า แชสเทนเริ่มเป็นที่รู้จักของผู้ชมภาพยนตร์ในวงกว้างมากขึ้น จนกระทั่งเข้าสู่ปี สองพันสิบเอ็ด ก็ถึงเวลาที่เจสสิก้า แชสเทนวัย สามสิบสี่ ปี ได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัว จากงานแสดงในหนังขวัญใจนักวิจารณ์ถึง สี่ เรื่องในปีเดียวกัน นั่นก็คือ Take Shelter หนังดราม่าจิตวิทยาที่เธอรับบทนำคู่กับไมเคิลแชนนอน โคลิโอเนลัส ผลงานการกำกับของเลลไฟที่นำวรรณกรรมคลาสสิกของวิลเลียมเชคสเปียร์มาดัดแปลงเป็นเวอร์ชันร่วมสมัย The Tree of Life ภาพยนตร์รางวัลปาล์มทองคำจากเทศกาลหนังเมืองคานประจำปี สองพันสิบเอ็ด ของผู้กำกับเทอร์เรนซ์มาลิกที่ทำให้เธอกลายเป็นดาวเด่นดวงใหม่บนพรมแดงของเทศกาลหนังเมืองคานในปีนั้น และภาพยนตร์เรื่อง The Help ในบทซีเลียฟุต สาวสวยไร้สมองแต่มีจิตใจที่งดงาม ที่แม้เจสสิก้า แชสเทนจะไม่ได้มีบทเยอะมากนักในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่เธอก็สามารถขโมยซีนได้ทุกครั้งที่ปรากฏตัว และกลายเป็นขวัญใจของทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์ จนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์เป็นครั้งแรก ในสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม
They hate what they think I did.
หลังแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในปี สองพันสิบเอ็ด เจสสิก้าก็สานต่อความสำเร็จ ด้วยการรับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง Zero Dark Thirty ของผู้กำกับรางวัลออสการ์อย่างแคทเธอรีน บิกโกโล ในบทมายา สายลับ ซี ไอ เอ ที่ใช้เวลาถึง สิบ ปี ทุ่มเทชีวิตให้กับการตามจับอุซามะบินลาดิน หัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะ ซึ่งบทบาทนี้ก็ทำให้เจสสิก้า แชสเทนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์อีกครั้ง ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และคว้าชัยชนะมาได้จากเวทีลูกโลกทองคำ จนทำให้เธอก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงระดับ A-list อย่างเต็มตัว
Association for this award.
และในปีนั้น นิตยสารไทม์ก็ได้จัดให้เจสสิก้า แชสเทนเป็นหนึ่งในร้อยบุคคลที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันสิบสอง อีกด้วย หลังจากนั้นเจสสิก้า แชสเทนก็ได้รับเลือกให้รับบทนำในหนังทุนสูงขายคุณภาพของผู้กำกับชั้นแนวหน้าของโลกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Interstellar ของคริสโตเฟอร์โนแลนในบทเมิร์ฟ ลูกสาวที่เฝ้ารอการกลับมาของพ่อ ซึ่งออกไปสำรวจอวกาศที่นอกระบบสุริยะจักรวาล ตามมาด้วยหนังสยองขวัญแนวโกธิก เรื่อง Crimson Peak ของผู้กำกับกิโยโม เดลโตโร ภาพยนตร์เรื่อง The Martian ของผู้กำกับริดลีย์ สกอต ในบทเมลิซา ลูอิส กัปตันประจำยานเฮอร์มิส ซึ่งการที่เธอมาสวมบทนี้ ก็ทำให้แอนดี้เวีย ผู้เขียนนิยายเรื่อง The Martian ถึงกับออกอาการปลื้มใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ปี สองพันสิบหก เจสสิก้า แชสเทน กลับมาร่วมงานกับผู้กำกับจอห์นแมดเดนเป็นครั้งที่สอง ในภาพยนตร์เรื่อง Miss Sloane ในบทนักล็อบบี้สาว ที่พร้อมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อความสำเร็จในอาชีพของตนเอง ซึ่งเจสสิก้า แชสเทน ก็สวมบทบาทได้อย่างยอดเยี่ยม จนเธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำเป็นครั้งที่สี่ ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
That is how we win.
และปีต่อมาเธอก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำเป็นครั้งที่ห้า จากบทมอลลี่บลูม เจ้าของบ่อนโป๊กเกอร์ใต้ดินที่เป็นที่ต้องการตัวของ เอฟ บี ไอ ในภาพยนตร์เรื่อง Molly's Game จากนั้นเส้นทางการแสดงของเธอก็อาจจะเป๋ไปเล็กน้อย หลังรับบทเป็นวายร้ายในหนังเจ๊งแห่งปี สองพันสิบเก้า อย่าง X-Men Dark Phoenix แต่ในปีเดียวกัน เธอก็กู้หน้าให้ตัวเองได้สำเร็จจากการรับบทเป็นเบเวอรี่มาร์ชตอนโต ในภาพยนตร์เรื่อง It Chapter ทู นอกเหนือจากผลงานการแสดงภาพยนตร์ที่โดดเด่นแล้ว เจสสิก้า แชสเทน ก็ยังเป็นนักแสดงที่มีบทบาทสำคัญต่อการรณรงค์เพื่อสิทธิของผู้หญิงในฮอลลีวูด โดยเธอร่วมมือกับผู้หญิงอีก สามร้อย คนในฮอลลีวูด ก่อตั้งโครงการ Time's Up และแคมเปญ Me Too ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์ในการปกป้องผู้หญิง ที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกล่วงละเมิดทางเพศในฮอลลีวูด นอกจากนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในแกนนำในการรณรงค์เพื่อความเท่าเทียมทางเพศในฮอลลีวูดร่วมกับนักแสดงอย่างเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์และทอม ฮิดเดิลตันในการออกมาประกาศจุดยืนว่าจะไม่รับเล่นหนังที่จ่ายค่าตัวให้นักแสดงหญิงแค่หนึ่งในสี่หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักแสดงชายที่รับบทนำร่วมกันเพื่อต่อต้านการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อนักแสดงหญิงซึ่งเป็นปัญหาที่เรื้อรังมาตลอดหลายสิบปีในฮอลลีวูด บทบาทด้านเฟมินิสต์ที่โดดเด่นของเจสสิก้ายังส่งผลให้เธอได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินรางวัลปาล์มทองคำในเทศกาลหนังเมืองคานประจำปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อให้การพิจารณาภาพยนตร์ที่ชนะรางวัลมีมุมมองที่หลากหลายจากทั้งกรรมการเพศชายเพศหญิงและ แอล จี บี ที นอกจากผลงานการแสดงที่โดดเด่นแล้วเจสสิก้า แชสเทนก็ยังได้เปิดบริษัทสร้างหนังเป็นของตัวเองชื่อว่า Freckle Films โดยบริษัทสร้างหนังแห่งนี้มีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างหนังเกี่ยวกับผู้หญิงป้อนสู่ตลาดภาพยนตร์ให้มากขึ้นประเดิมด้วยภาพยนตร์เรื่องเอวาซึ่งนอกจากเธอจะเป็นโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้แล้วเธอก็ยังลงมารับบทนำด้วยตัวเองอีกด้วย เอวาเล่าเรื่องราวของมือสังหารสาวมือพระกาฬที่ตกเป็นเป้าในการถูกตามล่าซะเองหลังจากที่เธอทำภารกิจชิ้นหนึ่งผิดพลาดโดยเอวาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูรอบด้านทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและองค์กรนักฆ่าที่เป็นผู้ฝึกฝนเธอขึ้นมาเธอจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดรวมถึงตามล้างแค้นไซมอนมือสังหารหนุ่มที่อาจเป็นตัวการของเรื่องราวทั้งหมด นี่เป็นอีกครั้งที่เจสสิก้ารับบทเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขหรือมีขอบเขตเรื่องเพศมาเป็นตัวกำหนดการกระทำหากไม่ติดว่าหนังบางเรื่องสร้างมาจากเรื่องจริงจะเห็นว่าหลายๆบทบาทที่เจสสิก้าแสดงตัวละครของเธอสามารถเปลี่ยนให้เป็นเพศชายหรือหญิงได้อย่างเสรีและไม่ได้เป็นตัวละครที่มีเป้าหมายในชีวิตอยู่แค่เรื่องโรแมนติกเท่านั้น ใน Zero Dark Thirty มายาทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อตามล่าผู้ก่อการร้ายอย่างบินลาเดน ใน Interstellar เมิร์ฟมีเป้าหมายที่จะแก้สมการการควบคุมแรงโน้มถ่วงให้สำเร็จ ใน Miss Sloane อลิซาเบธ สโลนต้องหาวิธีทำให้สภาผ่านร่างกฎหมายควบคุมการใช้อาวุธปืนในอเมริกา
And they don't surprise you.
ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่องเอวาตัวละครที่เธอเล่นต้องการแก้แค้นนักฆ่าที่ทำให้ชีวิตของเธอต้องตกอยู่ในอันตราย แน่นอนว่าบทบาทในภาพยนตร์ที่เจสสิก้าแสดงรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เธอออกมารณรงค์อย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาล้วนเป็นการกระตุ้นให้ฮอลลีวูดและอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทั่วโลกได้ตระหนักว่าถึงเวลาแล้วที่นักแสดงหญิงจะไม่ถูกจำกัดขอบเขตให้รับบทนำได้แค่บางบทบาทเท่านั้นเพราะไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรนักแสดงทุกคนก็สมควรที่จะได้รับโอกาสตามความสามารถและสมควรที่จะได้รับการปฏิบัติจากคนในวงการด้วยกันอย่างเท่าเทียม